สวัสดีนะครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดในหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยเคมีในทุเรียนเล็กนะครับมีเพื่อนๆหลายคนถามมาว่า ปุ๋ยเคมีใส่ได้ไหมใส่ยังไงบางคนมีอาการเค็มปุ๋ยด้วย มันจริงไหมนะครับแล้วก็มาทำคลิปเพื่อต่อต้านกับความเชื่อที่ว่าการใส่ปุ๋ยส่งผลเสียกับทุเรียนนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆมาดู การทำงานของผมในคลิปนี้กันนะครับเดี๋ยวใส่ให้ดูเห็นๆเลยนะครับแล้วก็เทียบการเจริญเติบโตให้ดูว่าเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูเนื้อหากันครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเพื่อนดูการเติบโตของต้นนี้นะครับต้นนี้คือทุเรียนอายุ9เดือนกว่าๆ9เดือนกว่าๆนะครับใส่ปุ๋ยมาตั้งแต่ปลูกวันแรกเลยนะครับแต่เป็นใช้อินทรีย์เคมีเดี๋ยวเพื่อนดูการเติบโตก่อนเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูเลยว่าผมวันนี้ผมใส่ปุ๋ยผมจะใส่ให้ดูเลยว่าผมใส่ยังไงนะครับเราจะเทียบสัดส่วนและอธิบายการใส่อย่างละเอียดสำหรับคนที่ยังกลัวการใส่ปุ๋ยอยู่นะครับวิธีการใส่ปุ๋ยผมจะใส่อยู่ในโซนตรงนี้ครับ แถวแถวโคนนี่เลยนี่ประมาณนี้ครับแถวโคนของขาปักการให้น้ำผมเลยนะเพื่อนๆดูการเติบโตก่อนนะครับ กิ่งข้างนะครับเพื่อนๆ9เดือนอย่างนี้นะผมสูง170นะครับ โอเคนะครับการเติบโตก็เดี๋ยวเราดูกันไปไล่ทีละต้นเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังก่อนนะครับวันนี้ที่ผมจะใช้คือปุ๋ยเคมีนะครับสูตรเสมอ อย่างนี้ นี่นะครับสูตร16นะครับโอเค ต้นนี้โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้าเพื่อนๆติดตามดูคลิปของผมผมจะใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีเป็นหลักนะครับหลักการคิดง่ายๆคือต้นทุเรียนอายุ1ปีอย่างนี้นะครับต้นทุเรียนอายุ1ปีใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีไม่เกิน2กำมือต่อต้นต่อเดือน หมายถึง ต้นอายุ1ปีเนี่ยอย่าง9เดือนเนี่ย ก็ใส่น้อยฝ่าที่พูดนะครับ กำลังพูดถึงอธิบายถึงต้นทุเรียนอายุ1ปีใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีไม่เกิน2กำมือต่อต้นต่อเดือนแบ่งใส่ทุก15วันหมายถึง15วันใส่1กำมืออีก15วันใส่1กำมือแบบนี้อ้าวแล้วถ้าสมมติว่าเริ่มปลูกแช่ตาแบบนี้แช่ตาแบบนี้เช่นเดียวกันครับแต่เราใส่แต่น้อยไปหามาก หมายถึงครับ ตัวเนี้ยผมปลูกปั๊บเมื่อ9เดือนที่แล้วอะ ผมใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีทันที1ช้อนโต๊ะ นะครับอีก15วันผมก็ใส่เป็นช้อนครึ่งอีก15วันผมใส่2ช้อนคือปุ๋ยและน้ำ เป็น ตัวทำให้ต้นทุเรียนเจริญเติบโตเหมือนคนเรากินข้าวนะครับ3มื้อ เราแข็งแรงอยู่ดีๆวันดีคืนดีเรา ไปอดข้าวเหลือ2มื้อโอหิวมากนะครับเพื่อนๆต้นไม้ก็เช่นเดียวกันนะครับพลังงานและการเติบโตทั้งหมดได้มาจากปุ๋ยทางดินนะครับ ใครอยากเสริมทางใบอันนั้นเสริมได้นะพลังงานทั้งหมดได้มาจากปุ๋ยและน้ำที่ถูกต้องให้อย่างสม่ำเสมอเขาก็โตอย่างสม่ำเสมอนะครับแปลงไหนให้ปุ๋ยน้อย นะครับ การเติบโต ก็ไปตามสภาพเพราะต้นไม้เป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับเราให้เขากินปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอเขาก็เติบโตละให้เราอย่างสม่ำเสมอโอเคนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีอัตราส่วนคือต้นทุเรียนอายุ1ปีไม่เกิน2กำมือต่อต้นต่อเดือนพอทุเรียนเข้าอายุ2ปีปั๊บเราใช้เกณฑ์คือ ปุ๋ยอินทรีย์เคมี ไม่เกิน4กำมือต่อต้นต่อเดือนแบ่งใส่ทุก15วันเช่นกันนะครับโอเค อัตราการใส่ปุ๋ยของผมคือแบบนี้นะครับใครสงสัยก็ทักมาถามนะครับ อ้าวแล้วบางคนหาปุ๋ยอินทรีย์เคมีไม่ได้ นะครับเราใช้ปุ๋ยเคมีเราลดอัตราส่วนลงลด 30% คือใส่ปุ๋ย 70% ปริมาณอะคือ 70% เช่นในทุเรียนอายุ1ปีปุ๋ยอินทรีย์ เคมีไม่เกิน2กำมือต่อต้นต่อเดือนนะครับแต่ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีในทุเรียนอายุ1ปีเราใส่ประมาณ ไม่เกิน1กำมือครึ่งต่อต้นต่อเดือนนะครับครั้งหนึ่งก็เรียกว่าไม่ถึงกำมือนะครับทุก15วันทุก15วันอ่ะเดี๋ยวผมจะมาดูพามาดูทุเรียน ต้นนี้นะครับในการใส่ปุ๋ยเคมีของผมนะครับอายุ9เดือนนะเพื่อน ผมใส่ไม่ถึงกำมือ ปกติเราจะกำมือเต็มเราก็กะเอาครับแบบเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยคือกำมือหลวมอย่างเงี้ยง่ายๆแบบนี้เลย บริเวณการใส่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับทุเรียนเล็ก ใกล้โคน เพื่อนๆดูนะครับจะให้ดู ปริมาณ แบบนี้นะครับ เราอ่านเลยครับ นี่ใกล้โคน แค่นี้เองครับ แค่นี้เองเพื่อนๆ เดี๋ยวพาเข้าไปดูที่โคนนะครับ นี่ สภาพยอด สภาพใบนะครับนี่ทั้งหมดได้มาจากปุ๋ยและฮิวมิกเสริม ฮิวมิกสารปรับปรุงดินของผมนะครับก็เสริมกันอยู่ตลอดนี่การใส่ปุ๋ยแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เห็นปะ ใกล้โคนสาเหตุที่เราต้องใส่ใกล้โคนเพราะอะไรครับ เพราะว่าทุเรียนผมจะอธิบายฟัง นะครับ ถ้ามีคนถามผมเรื่องทุเรียนใบเหลืองผมจะถามว่าใส่ปุ๋ยหรือยังนะครับ ใส่ปุ๋ยแล้วโอเคคุณใส่ตรงไหนบางคนบอกว่าใส่รอบทรงพุ่มหมายถึง ตรงนี้ออกไปก็ใส่เป็นวงนอกออกไปอย่างนี้นะครับรอบทรงพุ่ม ทุเรียนเล็กนะครับถ้าเราจินตนาการไปตั้งแต่ตอนเราปลูกรากเขาจะถูกบังคับให้อยู่ในถุงดำ ลึก ลึกลงไปในดินนะครับเพราะว่าเขาถูกบังคับปกติทุเรียนเป็นพืชรากตื้นจะแผ่ออกอย่างนี้แต่ ตอนที่ปลูกรากจะถูกบังคับอยู่ในใต้ดินเพราะอยู่ในถุงดำเสร็จแล้ว1ใบ1ครั้งรากก็จะค่อยๆขยับออกมา พอแต่อีกใบหนึ่ง ก็ขยับแต่อีกใบหนึ่งก็ขยับทุเรียนเล็กโดยส่วนใหญ่ถ้าให้น้ำให้ปุ๋ยเหมาะสมนะครับแบบนี้สภาพนี้นะ45วันแตก1ใบ แล้วเพื่อนๆคิดดูฝ่ารากเขาจะขยับมารอบทรงพุ่มเนี่ยใช้เวลาหลายเดือนนะครับสมมุติว่าทุเรียนเล็กปลูกใหม่ใครไปใส่รอบทรงพุ่มหรือใส่วงนอกด้วยการกลัวว่าเขาจะเค็มปุ๋ยนะ ทุเรียนจะได้กินน้อยมากนะครับแล้วคุณจะเปลืองต้นทุนในการให้ปุ๋ยกับกันนะครับของผมคือให้ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ ใกล้ จุดที่รากเขาอยู่เนี่ยอย่างเงี้ยผมจินตนาการว่ารากเขาอยู่ในโซนนี้ ถึงขาปักนะจากโคนถึงขาปักผมก็ให้ปุ๋ยในโซนแบบนั้นนะครับทำงานง่ายๆแบบนี้การเจริญเติบโตเพื่อนดูนะครับหลายๆคน ได้รับการแนะนำการใส่ปุ๋ยจากผมไปนะครับอัตราส่วนที่ผมบอกแล้วก็มีอาการใบไหม้ในช่วงนี้นะผมจะบอกให้นะครับ อาการปลายใบไหม้ขอบใบไหม้นะครับมันเป็นอยู่แล้วนะครับสำหรับทุเรียนที่ยังไม่แข็งแรงอย่างเต็มที่นะครับในช่วงที่เปลี่ยนผ่านฤดูปรับตัวไม่ทันเช่น ช่วงนี้เลย ฝนต่อหนาวหนาวต่อร้อนลักษณะแบบนี้ครับ เขาปรับตัวไม่ทันคายน้ำไม่ทันนะครับบางคนก็ว่าถ้าปลายใบไหม้เป็นเชื้อราเป็นอย่างงู้นอย่างนี้สำหรับผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับถ้าใบนี้เป็นปลายใบไหม้เดี๋ยวรอบหน้าเขาก็ถ้าเขาแข็งแรงนะเดี๋ยวรอบหน้าเขาก็หายแต่ขออย่าให้มีร่องรอยของเชื้อราเข้ามาพอนะครับโอเคเดี๋ยวผมใส่ให้ดูอีก นะครับ ใส่ให้ดูเป็นแนวนะครับเพราะว่า เพื่อนดูนะ ดูการเติบโตก่อนนะครับ ทุเรียน9 เดือนนะครับ นี่ มานี่นะครับ ที่เห็นกิ่งโป่งนี่ ไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่าทุเรียนผมอ่ะมันจะถูกตัดแต่งกิ่งอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่แต่งนี่โอ้ใบสุดๆนะครับเพื่อนๆดูนะครับ อย่างนี้นะ ไม่ถึงกับมือดีนะครับ ใส่ตรง นี่เลยนะครับ ใกล้โคนอย่างนี้นะครับนี่หว่านไป ที่โคนมีอย่างนี้ครับรดน้ำตามนะครับ โอเคนะครับเพื่อนทีนี้ เดี๋ยวผมจะพามาดูต้นนี้นี่ก็เป็น นี่นะครับเพื่อนๆดูนะ ยอดเขาจะนอนจะย้วยทีเนี้ยปกติอ่ะผมจะใส่อินทรีย์เคมีตัวหน้าสูง อินทรีย์เคมีนะครับ สูตรตัวหน้าสูงคือตัว N เยอะตัว N นี่คือการเจริญเติบโตทางยาวนะครับยอดยาวกิ่งยาวใบยาวใบใหญ่นะครับคือเป็นโครงสร้างทางด้านนี้นะครับเช่นถ้ามีคน บางภาคของประเทศนะครับเขาจะชินกับการใช้ 4600 นะครับคือยูเรียนะครับเขาจะถามว่ายูเรียใส่ได้ไหมผมไม่แนะนำนะครับสำหรับทุเรียนเล็กเพราะว่ามัน เร่งการเจริญเติบโตจนเกินไปนะครับ คือมีตัว N อย่างเดียว นะครับนี่ขนาดปุ๋ยที่ผมใส่คือ 933 633 นะครับตัวหน้าสูงอย่างเดียวนะเพื่อนๆดู ถ้าเขาสมบูรณ์เขาจะตอบสนองยอดย้วยแหละเดี๋ยวผมเข้าไปเทียบให้ดูนะครับ ว่าการยอดย้วยคือยังไงเพื่อนๆสังเกตที่ยอด เอ๊ะสักครู่นะครับผมปรับกล้องก่อน เดี๋ยวถ้ามัน โอเคนะครับผมสูง170นะเพื่อนกิ่งพันคือ150 บาทนะครับสำหรับแปลงนี้เพื่อนดูนะ ดูนะเห็นป้าปกติมันต้องแบบนี้เนาะแต่นี่ด้วยความที่มันได้รับ N ในปริมาณที่ มากอย่างต่อเนื่องเนี่ยบางต้นเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะทำให้ผมเป็นเหตุผลหนึ่งที่ต้องปรับปุ๋ยเป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะเพื่อน แต่ถ้ายังไม่ตั้งใส่เสมอไป 2-3 รอบแล้วยังไม่ตั้งตัดยอดช่วยนิดนึงตรงนี้ นะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะตั้งได้เองนะครับนี่ โอเคประมาณนี้นะครับ เหตุผลที่ผมใช้ปุ๋ยเคมีณตอนนี้คือ1มันใช้ได้อยู่แล้วนะเพื่อนแล้วแต่คนชอบ ยอด ย้วยกิ่งยาวใบยาวเริ่มแล้วครับผมก็ต้องตัดคือเขาแสดงอาการว่าเขารับเอ็นได้มากผิดปกติแล้วผมก็ต้องตัดด้วยปุ๋ยสุดเสมอนะครับแล้วก็ พอดีไปหาซื้อแล้วมันหมดพอดีด้วยปุ๋ยอินทรีย์เคมีก็เลยเอาเสมอมาก็กระสอบหนึ่งก็ใช้ได้นานครับ50 โล นะครับการเติบโตแบบนี้นะเพื่อน นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะ นี่นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะได้ไล่ใส่ปุ๋ยต่อให้หมดสวนนะครับ สิ่งสำคัญ หลักสำคัญสำหรับการใส่ปุ๋ยทุเรียนนะครับ ผมพาไปดูเพิ่มก็ได้ นะครับมันก็แบบนี้ทั้งแปลงนะเดี๋ยวเพื่อนจะหาว่าคัดแต่ต้นสวยๆมานะครับ มีโซนที่โทรมๆหน่อยก็จะอยู่โซนนู้นนะเพื่อนโดนน้ำท่วมแค่เอวนะครับ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ครับทุเรียนผม9 เดือน โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราปิดคลิปกันตรงนี้ก็ได้ นี่ทุเรียน9 เดือนในดินที่แม้แต่หญ้ายังไม่ค่อยอยากจะขึ้นเลยนะครับก็มีแต่หญ้าแบบเนี้ย ซึ่งน้อยนะครับถ้าเทียบกับแปลงอื่นๆของผมอะปกติหญ้าจะขึ้นมากรกมากนะครับนี่ โอเค นี่นะครับปลูกกิ่งข้าง150โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สาธิตวิธีการใส่ปุ๋ยเคมีเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกต้นก็ได้ในทุเรียนเล็กนะครับ นี่นะครับ ปลูกต้นไม้ ผมไม่เอาเปรียบต้นไม้นะครับ นี่ ไม่ลดต้นทุนด้วยการไม่ใส่ปุ๋ยหรือหมักหรือใส่ปุ๋ยที่เป็นอินทรีย์อย่างเดียวที่ไม่มีธาตุอาหารที่เขาต้องการนะครับให้เขาอดอดอยากอย่างนี้ผมไม่ทำนะครับแต่ถ้าอยากจะลดต้นทุน นะครับทำดินให้ดีนะครับอาจจะใช้ตัวสารปรับปรุงดินของผมคือฮิวมิกก็ได้นะครับหรือใส่พวกมูลวัวรอบนอกนะครับมูลวัวไม่ได้เป็นอาหารพืชแต่ทำให้ดินดีนะครับอันนี้คือเราไม่เอาเปรียบเขาแต่ถ้าสมมติว่าโอ้ต้นทุนปุ๋ยแพงจังเลยอยากหมักปุ๋ยใช้เองใช้แต่ปุ๋ยหมักอย่างเงี้ย ทุเรียนเขาจะบอกเราเองนะครับว่า เขาไม่โตนะครับใบก็ จะไม่เขียวเข้มเขาจะอ่อนแอนะครับพวกนี้เขาบอกแล้วนะครับว่าอาหารเขาไม่พอกินแล้วเราปล่อยเขาอยู่กลางแดดโดยที่อาหารไม่พอกินเพื่อน <coughs> คิดดูว่า เหมือนเราเอาเปรียบเขาอะครับนะครับพืชเหมือนเราปลูกแล้วเราอยากจะได้กำไรที่สูงสุดอยากได้ต้นทุนต่ำแต่เราเอาเปรียบเขาเหมือนจ้างลูกน้องแล้วให้เงินเดือนน้อย ให้อดอดอยากเหมือนกันเลยครับลักษณะเหมือนกันนะครับอย่างนี้ ใบเต็มอย่างนี้ก็บ่งบอกแล้วว่า ให้กินได้อย่างเหมาะสมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่ยังกลัวการใส่ปุ๋ยอยู่ก็ดูคลิปผมนะครับแล้วลองไปปรับใช้ดูสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ